ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ เอ่อมารับชมคลิปช่องของผมกันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาฟังเพลงแบบปิดหน้าโดยใช้แอป YouTube b a n s e n นะครับ อ่ะ YouTube b a n s e n นะครับก็คือ YouTube นี้เลย ครับวิธีปิวิธี เอ่อฟังนะครับวิธีฟังเพลงเนี่ยหรือฟังเพลงแบบปิดหน้าจอเนาะ อ่ะท่านผู้ชมหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะอ่ะ อ่ะก็ให้เราแตะมาที่วิดีโอครับ เราก็เลือกวิดีโอนี้นะครับ
อ่า สวัสดีครับ
อ่ะ
วันนี้นะครับผมก็จะมา เอ่อมาเอาลายน้ำนะครับของเรียวมีออกทำอย่างไรบ้างนะครับวิธีเอาลาย
เห็นไหมครับ ก็เป็นไงครับ เวลาเราฟังเพลงแบบปิดหน้าจอเนาะ
เรียวมีเวลาเราถ่ายรูปนะครับลายถ่ายรูปที่กล้องนะ
มันจะ เอ่อ
ครับเราจะทำอย่างไรบ้างนะครับ
มีนะครับ ไม่มีโฆษณาเลยนะครับ
วิธีเอาลายน้ำนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะ
เนื่องจากเราเนี่ย
วงให้ดูนะ มันจะเป็นน้ำแบบนี้ครับ
ใช้หูฟัง
คือมันจะเป็นสัญลักษณ์ลายน้ำนะ
นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
นี่ครับ อ่า
โด ละดีโด
นะครับ
ดีดงลามันเต้น
ก็ลองไปดาวน์โหลดกันดูนะครับก็
บ่ทองลงโถลง ทง
YouTube b a n s e n นะครับ
เต้นโดดีดงไม่เห็นหน้า
YouTube
มน
b a n s e n สองพันยี่สิบเอ็ด
พอลังถือกะมงทิ้งโมทิ้ง
โอเค สองพันยี่สิบเอ็ด
เต้นโดดีดงละดีโด
โอเคขอบคุณที่เราทำการโหลดไป
ดีดง
ครับ โอเคขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ
ละมันเต้น บ่ต้องลงโถ ลงทงเต้นโด